ผู้นำแรงงานร่วมขอบคุณและให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีผ่านกระทรวงแรงงานในการช่วยเหลือเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จากการดำเนินนโยบายของภาครัฐในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานั้น ผู้นำกลุ่มแรงงานนำโดยนายวิทูลแนวพาณิชย์นายกสมาคมการค้าแท็กซี่ไทย นางธนิวรรณกุลมงคล นายกสมาคมภัตตาคารไทย และนางยาดาพรเพชรลำพา นายกชมรมหาบเร่แผงลอยกรุงเทพมหานคร ได้เข้าพบนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อมอบของที่ระลึก และกล่าวขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในโอกาสที่ได้ให้ความช่วยเหลือเยียวยาแรงงานทั้งสามกลุ่ม ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยมีนางทิวัลรัตน์ อังกินัน ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุเทพชิตยวงศ์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นางธีรรัตน์นวมวัฒน์ โฆษกกระทรวงแรงงาน ฝ่ายการเมือง นายสุทธิสุโกศล ปลัดกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงานเข้าร่วมด้วย นายวิทูลแนวพาณิชย์ นายกสมาคมการค้าแท็กซี่ไทยกล่าวว่า ตนเองเป็นแกนนำของแท็กซี่มาโดยตลอด ได้ทำเรื่องถึงนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีหลายกระทรวง และได้ยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือไป ซึ่งในส่วนของกระทรวงแรงงาน ตนอยากให้คนขับรถแท็กซี่ได้เข้าสู่มาตรา สี่สิบ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ทราบเรื่อง จึงรับเรื่องของแท็กซี่ที่จะเป็นธุระในการแก้ไขปัญหาให้ ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการได้ไปบางส่วนแล้ว นอกจากนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนั้น ยังได้มอบข้าวสารอาหารแห้งให้กลุ่มแท็กซี่ไปเกือบ หนึ่งหมื่น คน เพื่อบรรเทาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และทราบว่าต้องมีภาระหน้าที่ค่อนข้างมากในการดูแลพี่น้องผู้ใช้แรงงาน จึงได้มาให้กำลังใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในวันนี้ ทางด้านนางยาดาพรเพชรลำพา นายกชมรมหาบเร่แผงลอยกรุงเทพมหานครกล่าวว่า วันนี้ทางชมรมหาบเร่แผงลอยกรุงเทพมหานคร มาขอบคุณนายกรัฐมนตรี ขอบคุณรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ และมาให้กำลังใจนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ตนในฐานะกลุ่มรากหญ้ากลุ่มเปราะบาง ได้โอกาสให้การเข้าร่วมโครงการปันน้ำใจร้านค้าสู่แรงงาน เพื่อจัดทำข้าวกล่องส่งแคมป์คนงาน เป็นการทำงานที่เข้าถึงกลุ่มผู้เดือดร้อน จึงอยากแสดงให้สาธารณชนรับรู้ว่า กลุ่มตนนั้นมาให้กำลังใจและปกป้องคนดีที่ทำงานเพื่อประเทศชาติ ขณะที่นางธนิวรรณกุลมงคล นายกสมาคมภัตตาคารไทยได้กล่าวว่า ขอขอบคุณ นายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ที่ห่วงใยผู้ประกอบการร้านอาหารจากผลกระทบโควิด สิบเก้า และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่น ที่ลงมาดูแลแก้ไขปัญหาด้วยตนเองอย่างรวดเร็ว เนื่องจากผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหาร ได้รับผลกระทบต้องปิดกิจการเป็นจำนวนมาก รู้สึกดีใจที่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐ ให้ธุรกิจเดินได้ วันนี้จึงมาให้กำลังใจให้ทุกท่านได้ทำงานเพื่อเกิดประโยชน์กับพี่น้องแรงงานต่อไป
วันนี้นะคะชมรมหาบเร่แผงลอยกรุงเทพมหานครนะคะดิฉันยาดาบอลเพชรลังกาประธานชมรมมาขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือมาให้กำลังใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นนะคะในการที่จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเราในฐานะกลุ่มรากหญ้ากลุ่มเปราะบางนะคะกลุ่มเราได้โอกาสในการให้ร่วมโครงการปันน้ำใจร้านค้าสู่แคมป์คนงานนะคะวันนี้เราเห็นถึงการทำงานที่เข้าถึงโดยกลุ่มเราเราก็อยากจะแสดงให้สาธารณชนรับรู้ว่าเรามาให้กำลังใจและก็อยากจะปกป้องคนดีที่ทำงานเพื่อประเทศชาติค่ะ